ความสุขค่ะ ไม่มีเงินอยู่ไม่ได้ค่ะ ถ้าลูกไม่ส่งมาให้ <laughs> ได้ยินไหมคะคุณลูกคะ ไง นั่น เห็นบ่ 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 บอกแล้วมันไปตั้งโดนแล้ว มันกินตั้งลึก คุณยายจัดการเอาผู้ชายเข้าครัวนะคะ อยู่แบบบ้านๆค่ะ อยู่แบบบ้านๆ กินแบบบ้านๆ มาเกี่ยวข้าวค่ะ มาตกเบ็ด มาตกปลา
เจ้าเกี่ยวเมื่อไหร่เจ้าเกี่ยวเมื่อไหร่
ฮะ ปลาพริกจะไม่เผ็ดเหรอคะ
เจ้าเกี่ยวเมื่อไหร่
พริกปลาจะเผ็ดนะคะ อันนี้ อันนี้ตกมาจากบ่อนะคะ ปลาเนี้ย ปลาเนี้ย ปลาเนี้ยตกมาจากบ่อนะคะ เนี่ย
ไม่เอาไม่เด้อไม่เด้อ
อันนี้ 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 อันนี้ตกเบ็ดค่ะ กำลังตกเบ็ด
อันนี้เป็นกา
ตกสดๆเลยค่ะ ปลาเนี่ยคือออกมาจากบ่อเลยนะคะ บ่อนี่คืออยู่ที่นาค่ะ
ตกตกไม่มีเหยื่อ นี่นี่นี่เหยื่อ
เนี่ยนะคะ กำลังจะจะตกเบ็ดให้ดูนะคะ นี่คือปลาที่เขาจะตกขึ้นมาจากสดๆจากนา อันนี้ที่คือนานะคะ นี่นาแบบบ้านๆเลยค่ะ อันขอเว้าเล่าด้วยค่ะ ลิ้นมันแข็ง อืมเว้าไทยบ่ได้ค่ะ ลิ้นแข็งค่ะ
นาครับไม่ใช่หนองนะครับ
เอาขึ้นมาไหมนี่เอาขึ้นมาไหมมันเกาะเกาะผักบุ้งแล้วนะ
ไปเป็นรีสอร์ทน้อยอยู่
เอาขึ้นมาไหมนี่เอาขึ้นมาไหมมันเกาะเกาะผักบุ้งแล้วนะ บรรยากาศบ้านๆค่ะ อยู่อยู่ทงหน้าเด้อค่ะเด้อ พิกัดหนองทมค่ะ สาตูท่องค่ะ อันโต๊ะเบสนี่โต๊ะเบสนี่เท่าไหร่คะเบสละเท่าไหร่คะ ห้าร้อยเบิดมือหรือหรือเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งบอกคะ
ชั่วโมงห้าร้อย
หรือเดือนหนึ่ง
ชั่วโมงห้าร้อย
เดือนละห้าร้อย ปลาค่ะบ่ใหญ่เท่าใดค่ะ ประมาณแปดตัวโล ห้าตัวโล อันรถเกี่ยวนะรถเกี่ยวของผู้ใหญ่เหลิมเด้อค่ะเด้อเขาคิ้วไว้เด้อผู้ใดจะเกี่ยวเขานะของผู้ใหญ่เหลิมเด้อค่ะรถเกี่ยวนะ ฟังเสียงหัวแน่เสียงหัวราคากันเองค่ะ เสียงหัวซื่อๆนั่น ไร่ละสามร้อยแต่ว่าเกี่ยวอีหลีไร่ละแปดร้อย
แถมเบียร์ ลังหนึ่ง
เจ้าภาพมันบ่แถมนั่น
บอกเจ้าของรถ
<laughs> โอ้ยมันบ่หาใจนกตกโอ้ยตัวน้อย ได้แล้วค่ะ แต่ว่าตัวน้อยเฮาบ่กินเฮากินตัวใหญ่อ่ะหนูไปปลดหนูไปปลด ตัวเล็กเราไม่กินเรากินแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ การรับส้มรับฟังเหรอบัดนี้ ผู้ใดดังผู้ใดดัง ผู้ใดดังบอกก่อน ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง เบื่อจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ แก้วไผสิไปกล้ากินแก้วได้ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พิกัดพังงอหนองท่มนะคะ ตกปลาค่ะ ย่างกินสดๆเลย คนตก คนตกเบ็ดก็หาดูได้ยากเหมือนกันค่ะนานๆที ไม่เคยสักทีนี่ คอยดูนะคะ ไม่กี่อึดใจเราก็ได้ปลาแล้ว โอ้ย <laughs> ตอดอยู่ค่ะ แต่ไม่ขึ้น ไม่ได้ ทำไมไม่อยากออกอากาศล่ะคะคุณปาขา ยายเหลิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วางไว้เลยค่ะ มือไม่วาง ไลฟ์สดค่ะไลฟ์สด อย่าว่ากันนะคะไลฟ์สดวันนี้นะขออนุญาต คู่ผู้คู่คน ความสุขที่หาได้ยากจริงๆในในกลางทุ่งนา ไม่เปลี่ยนค่ะ กำลังจะตอด โอ้โอ้โอ้ยได้แล้วค่ะหนึ่งตัว ไม่ใหญ่ค่ะไม่ใหญ่ตัวเล็กเราปล่อยเราไม่กินปลาตัวเล็กนะคะเรากินแต่ตัวใหญ่ๆใครอยากกินบรรยากาศสดๆรีบมาเลยค่ะ
โอ้ปันเป็นปลาไหลครับ
โอ้ปลานิลไม่ใช่ปลานิลธรรมดานะคะปลานิลพันปลาไหล
เอาบาดนี้ละเอา
อาบาทนี้บ่ อาบาทแล้วบาทนี้แล้วบาทนี้แล้วบาทนั้น
อันนี้เลี้ยรถ
มีความสุขค่ะ ไม่มีเงินอยู่ไม่ได้ค่ะ ถ้าลูกไม่ส่งมาให้ <laughs> ได้ยินไหมคะคุณลูกคะ <laughs> ไง
ใหญ่อยู่บ่ตัวนี้ ห้องฟ้ามันก็มานั่งเฝ้าเบิดมือแล้ว
เอาไปโรงเรียนบอกบอลมานำ
ไปโรงเรียนจ้ะ
เอา
พิกัดสระตาทองค่ะสระปลานิลตาทองนะคะวันละห้าร้อยบาทค่ะมาตกได้เลย
เขาก็ปิดวันละ
วันละห้าร้อยบาทแล้วแต่ปัญญาจะทำค่ะแล้วแต่ปัญญาจะตกนะคะจะตกได้เท่าไหร่ก็ช่างวันละห้าร้อยบาทค่ะสระตาทองค่ะ สระตาทองมือละห้าร้อยบาทคุ้มอยู่บ่ไอ้
จักแล้ว
<laughs> หวยหาร้อยข่อยนี่ให้มานางเบิดมือข่อยนี่เอาสิบคนกับพ่อมือละห้าพันบาท
ไม่มันบ่มานั่นล่ะเดี๋ยว ห้าร้อยบาท
หวย สมองละเศร้าตัวพุ่นน่ะ
ไม่ใช่มีแห้งอยากได้อัน สะดุ้งหลังละสาม สามร้อย อยู่เบิดมือเพิ่นว่า
เนื้อมันหรือเนื้อปลา โอ้โอเค
เดี๋ยวไว้ ถ้าอยากเอาของตะจอยใส่ก็เอาใส่
อันใด
เอาของเจ้าของใส่ก็ใส่
อันใดไอ้
เอา
เป็นหยัง
เอาปลา
แล้วนี่ก็แม่แล้วอัน ของพันก่อนนี่
ถ้าว่าจะเจียวอร่อยมัดไว้ไว้เฮ็ดกับปู
สามสิบมัดได้บ่สอง
ได้
อร่อย
โอ้ย ตัวใหญ่ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลย ย่างบ่ได้คือ
มาหน่อยมั่ง
ยี่สิบนาทีเด้อค่ะเด้อยี่สิบนาทียี่สิบนาทีนี่สิได้ สิบนาทียี่สิบนาทีสิตัวหนึ่ง
เบ็ดกระจับอยู่ว่าสิถือมาย่านย่านว่า
เอาไปล้างแล้วก่อนล้างมือก่อน บ่ล้างก็ได้
อร่อยมั่งอร่อยมั่งบาดนี้
มันพอตกเด้อมันมวน สุดยอดปลาปลามันอร่อยมาก มันมันสดมันใหม่มันหวาน ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราทำบาปพรุ่งนี้เราใส่บาตรค่ะ อยู่อยู่อั่นสวนมันนะแย่ง
อยู่นำผู้อยู่นำผู้สาวกันนะแย่ง
พยายามอย่ากินเนื้อ เนื้อน่ะมันอืด อืม เขากามาอยู่เด้อเขากินโลดเด้อเขาเอามาตีบักใหญ่ ดูหน่อยคะเนื้อตัวปลานะคะ
แม่คือบ่เป็นแบ่งกันตำมา
เอาเร็วๆดิโซ่ฟอร์มเนี่ยโอ้ยเอาตัวเอาเอาสีเศร้าแล้วนี่สีเศร้าไรแล้วนี่ บรรยากาศบ้านๆบรรยากาศทงๆค่ะ เมื่อแน่นะมาเกี่ยวข่าวค่ะ เกี่ยวข่าววันแรกของพี่สาวค่ะ ฮัลโหล อันย่ามเกี่ยวหนูไผมาหาบัดเทื่อย่ามเกี่ยวแล้วแล้วน่ะมีแต่ผู้อยากได้เด้อค่ะเด้อข่าวนั่นเด้อมาเบิ่งเด้อ
เอามันหมด <laughs>
โอ้ยปล่อยให้เหงื่อกินปลาปลากินเหงื่อจนว่าเบิด เอาตำมะฮุงมากินแน่นั่น เละ ติ๊กซิโล โอ้ ผู้ไหวสู้กินปลานำเด้อ เห็นว่ารอก็ได้ ผู้บ่ไล่สดเด้อ
มารอกันได้
บักได้นั่น ไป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  ตัวนั้นไม่เห็นบาปบ่ขึ้นมานี่ เดี๋ยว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 เอาปลาอีกตัวหนึ่งก็ไอ้หน่อยไม่เห็นบาปบ่ขึ้นบ่ได้หอดปลา